เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกา พันตำรวจเอกนวกิจนวการพาณิชย์ ผู้กำกับการสถานีภูธรบ้านเดื่อ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.บ้านเดื่อ จำนวน สิบห้า นาย ร่วมกันจัดทำกิจกรรม รณรงค์ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเดื่อใต้ ขับขี่รถจักรยานยนต์ ต้องสวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัย ในการนี้ ผู้กำกับการสถานีภูธรบ้านเดื่อได้แนะนำกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับมอบหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยให้เด็กๆได้ใช้ ในการขับขี่อย่างปลอดภัย ตามโครงการ รณรงค์ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจาก กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย และ สถานีตำรวจภูธรบ้านเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย